สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ UNPAck แกะลอง and Friends เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะก็ขอมาเอาใจเด็กน้อยวัยใสวัยรุ่นกันหน่อยค่ะ วันก่อนค่ะไปเดินเล่นที่สยาม แล้วก็เดินในร้านเครื่องสำอาง แล้วก็เจอของเล่นเด็กๆนะคะ ราคาน่ารักน่าซื้ออยู่เยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นน้องๆเนี่ย เราจะเลือกยังไงที่มันแบบราคาประมาณนี้แล้วคุณภาพดีด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมี 5 blush on นะคะ ที่ราคาไม่เกิน 200 บาทค่ะ มาแนะนำน้องๆ อยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะ
You no longer feel good. Romanticize, romanticize.
และสาว friend ที่จะมาช่วยเราแกะลองในวันนี้นะคะ ก็เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นเด็กน้อยวัยใสนะคะ วันนี้เราเลยมีน้องแบมบูค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆ blush on ทั้ง 5 ชนิดนี้ก่อน เดี๋ยวถามน้องก่อนว่าตอนสมัยหนูเรียนม.ปลายหรืออะไรเงี้ยเริ่มแต่งหน้ายัง
ยังค่ะ จะแบบอาจมีเขียนคิ้วนิดหน่อย
ในยุคพี่สมัยนั้นไม่มีผู้หญิงไม่สนใจคิ้วเลย ก็จะแบบต้องมีสีที่แก้มหรือที่ปาก ก็จะมีการเอาอุทัยทิพย์มาทาแก้มทาปากบ้าง แล้วถ้าถามว่าเริ่มแบบว่าแต่งหน้าครบทั้งหน้าเลยเนี่ยตอนไหน
ช่วงขึ้นมหาลัยปีหนึ่งค่ะ
แล้วตอนนั้นหนูเลือกซื้อ blush on ยังไงบ้าง ดูจากราคาหรือเนื้อหรืออะไรยังไง
ก็จะเป็นเลือกราคาด้วยค่ะ จะอยู่หลักร้อย200อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีที่แบบเด็กๆเบาๆอะไรเงี้ยสีไม่แรงมาก
ก็นั่นแหละค่ะ เราก็ได้ไปเดินสำรวจสยามมาเมื่อวันหยุดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็พบว่าเฮ้ยจริงๆมันมีแบรนด์ที่แบบทำ packaging โอเคblush on ก็หน้าตาโอเค สีก็โอเคสำหรับเด็กๆ เราก็เลือกมาประมาณสัก 5 item นะคะ ที่อยู่ข้างหน้านี้ก็จะมีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์ฝรั่งนะคะผสมผสมกันไป อย่างเช่นอันแรกก็เป็น 4U2 เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นแบรนด์ไทยๆเรา แล้วก็มี Catrice Catrice นี่เป็นแบรนด์จากยุโรป Essence ก็เหมือนกัน packaging เหมือนกันมาก แล้วก็ Intuit อันนี้คนไทยก็คุ้นเคยเหมือนกัน แต่เราอาจจะแบบไม่ค่อยได้พูดถึง blush on เขาเท่าไหร่นะ แล้วก็อีกตัวค่ะ อันนี้ W7 นะคะ ก็ช่วงสักหลายปีที่แล้วคนอาจจะรู้จักเขาจาก palette ที่เหมือน Naked มาก แต่ว่าเฮ้ยเราไปดูไปเห็น blush on อันนี้มาแล้วแบบแพ็กเกจมันน่ารักด้วย แล้วก็ที่สำคัญทุกชิ้นนะคะ ราคาไม่ถึง 200 บาท เดี๋ยวเราจะมาลองทาแล้วลบทาแล้วลบถึง 5 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะมาบอกสาวๆทุกคนว่าเฮ้ยแต่ละอันเนี่ยใช้แล้วมันเป็นยังไงกันบ้าง ก็ไปลองติดตามชมกันดูเลยค่ะ แต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ magical มากๆ เราก็ไปแต่งทาแก้มแล้วลบทาแก้มแล้วลบกันถึง 5 รอบด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเจ้าน้อง 5 ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย 4U2 เป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนคุ้นเคยนะคะขายอยู่ตามวัตสันก็หาซื้อง่าย แล้วก็เขาเปลี่ยน packaging มาใหม่ ดูแบบแข็งแรงขึ้น อันนี้เป็น blush on ที่เป็นเนื้อแบบ shimmer shimmer นิดนึง ตัวนี้แบมบูใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าชอบสีค่ะ ปัดแล้วมันรู้สึกว่าแบบหน้าเรา bright ขึ้น
นี่เมื่อกี้ตอนปัดอะไม่ได้เอามือถูนะ นี่ถูพอถูปุ๊บแล้วแบบเนื้อนุ่มมาก
สวย
จริงๆเขามีน่าจะประมาณ 7-8 สีอะค่ะ บางอันก็เป็นอมส้มอมชมพูนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเป็นสีชมพูอมม่วง ซึ่งเราว่าก็น่าจะเหมาะกับเด็กๆดี ตอนปัดเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่ามันเป็นปื้นไปไหม
ไม่เป็นปื้นนะคะ ก็ปัดง่ายดีค่ะ สีก็ชัด
ความแบบ shimmer อะไรเงี้ยหนูว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่า
ใช่รู้สึกว่า อาจจะเป็นหนูชอบ shimmer ด้วยใช่ค่ะ
ชอบให้หน้า กลม สำหรับตัวเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆชอบสีเหมือนกันแต่ก็พูดยาก แต่ถ้าพูดถึงเนื้อแล้วเนี่ยเนื้อนุ่มมากละเอียด มีความเป็นแป้งๆแหละ แต่ว่าเป็นแป้งที่มีเม็ดสีอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นปัดไปนิดนึงมันก็สีออกแล้ว แล้วก็ shimmer ก็ไม่ได้แบบวิ้งใหญ่จนแบบหน้าเป็นวิ้งระยับอะไรขนาดนี้เราว่าค่อนข้างโอเคหมดเลยทุกอย่างเนาะถ้างั้นเรามาทายราคากันดีกว่าว่าน้อง 4U2 Shimmer Blush ตัวนี้หนูคิดว่าราคาเท่าไหร่
169
194 บาท
อ๋อ
งั้นมาให้ดาวตัวนี้ไปเลยดีกว่าค่ะ คิดซะว่าถ้าเป็นเด็กน้อยวัยใสมีตังในกระเป๋าไม่เยอะ คุณพ่อคุณแม่ให้มาเท่านี้เนี่ย ราคาเท่านี้ซื้อไหมคุ้มไหมนะคะ 1 2 3 เอ๊ะเท่ากันเลยมาต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ ก็คือแบรนด์นี้นะคะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาจากเยอรมันนะคะ ก็คือ Catrice นั่นเอง เพิ่งเข้าไทยมาได้ไม่กี่ปี แต่ว่าก็เป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆ ที่แบบอยากได้เครื่องสำอางที่ราคาไม่ค่อยแพงนะคะ ตัวนี้เป็น Illuminating Blush ก็แน่นอนว่าก็เป็น blush มีความแบบ shimmer นิดนึงเหมือนกันอ่ะตัวนี้แบมบูใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
หนูว่าเนื้อสีมันแน่นนะคะแบบปาดแล้วแบบปาดประมาณ2รอบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโอเคได้เลย สวยแล้วก็มี shimmer ทองทองนิดนึงแต่ว่าเม็ดมันใหญ่ไปนิดนึง
อย่างตัวนี้นะคะ ก็ตอนปัดไปก็รู้สึกเลยว่า ตัวนี้ไม่แป้งเท่ากับตัวนี้ แต่ว่าก็มีความเป็นสีเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี shimmer ที่เราว่าก็วาวกำลังพอดี แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆอาจจะเห็นว่าแบบมันมีเป็นวิ่งวิ่งเป็นเม็ดเม็ดใหญ่นิดนึงใช่แต่พอปัดไปแล้วแบบโอเคอะรู้สึกว่าปัดซ้ำก็ไม่ได้ดูเป็นแบบตูดลิงเท่าไหร่นัก
ทองทอง ใช่
<laughs> แล้วโทนสีอันนี้นะคะเป็น coral ก็คิดว่าเด็กๆก็น่าจะชอบ แต่คือเขาก็มีสีอื่นๆด้วยนะ แต่เราว่าเบอร์เนี้ยเบอร์ 20
20
กำลังน่ารัก แล้วหนูมีตรงไหนอีกไหมที่แบบชอบหรืออยากติ
ที่ชอบก็คือมันมีสองสีอ่ะ มีสีอ่อนแล้วก็มีสีเข้มเราสามารถ ผสมได้อะไรอย่างเงี้ย
งั้นให้แบมบูทายราคาตัวนี้เลยดีกว่าว่าน้องคาทริสอันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่ดี
160ค่ะ
เชื่อว่าแบมบูจะต้องทายกลางๆอย่างเงี้ยแหละทุกคน <laughs> จริงๆแล้วคือ
ใช่ค่ะ
195 บาท ต่างจาก 4U2 ไป 1 บาท ให้กี่ดาวดี 1 2 3 ทำไมอะหักคะแนนอะไรอะ
หักคะแนนเรื่อง shimmer
อ๋อมาต่อที่ตัวต่อไปค่ะ
อาจจะเม็ดใหญ่ไปนิดนึงค่ะ
ที่เชื่อว่า packaging เนี่ยปั๊มมาจากโรงงานเดียวกันเลย ก็คือ Essence นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ซึ่งง่ายขายคล่องเหมือนกันนะคะ ราคาไม่แพงมาก น่ารักเนี่ยมีการทำเป็นลายโมเสกมาด้วย ก็นั่นแหละชื่อ Essence Mosaic Blush นะคะ อันนี้ก็มีหลายสีแต่เท่าที่ดูเนี่ยสีเขาจะออกตุ่นๆนิดนึง คืออันนี้เขาจะเป็นสีสดใสสดใสใช่ไหมอ่ะตัวนี้หนูว่ายังไงบ้าง
ตัวนี้หนูมีความรู้สึกว่ามันปัดค่อนข้างแบบไม่ค่อยติดเท่าไหร่ต้องซ้ำหลายรอบ ตอนแรกคิดว่า เอ้ย มองมา 5 ตัวแรก packaging ตัวนี้น่ารักสุดเลย แต่เวลาปัดไปแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างปัดยากเหมือนกัน
ดูสิ ดูบนมือพี่สิ
<laughs> ต้องปัดหลายรอบ
แทบไม่เห็นเลยอ่ะ ตัวนี้นะคะ จากการที่ใช้นิ้วถูไปแล้วเนี่ย มันเป็นแป้ง แต่มันเป็นแป้งที่มันแบบ มันไม่ติดผิวเราขึ้นมา แล้วมันก็
ใช่ค่ะ
pigment มันก็น้อยมาก มันก็เลยแบบแทบจะไม่ค่อยติดผิวขึ้นมาเลย ตอนปัดเนี่ยก็ต้องวนหลายรอบมากกว่าสีจะติดขึ้นมา
ซ้ำหลายรอบ
แต่พอสีติดแล้วเนี่ย เราว่ามันก็กำลังสวยน่ารัก อ่ะ ทายราคาค่ะ แบมบูคะ
145 บาท
เกือบถูกค่ะ 149 บาท ให้คะแนนกันค่ะ 1 2 3 มากันที่ตัวต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันดีนะคะ ที่ฮอตฮิตติดลมบนก็คงจะเป็น Eyeliner Intuit ทนเหลือเกินนะคะ ก็ตัวนี้เป็น waterproof single blush นะคะ สี Charm ก็ packaging ก็อาจจะแบบว่าน่ารักน้อยกว่าคนอื่นนิดนึง ตัวนี้แบมบูเป็นยังไงบ้าง
หนูชอบเนื้อสีนะคะ แต่ถ้าให้เลือกสีก็อาจจะไม่ใช่โทนส้มอะไรอย่างเงี้ย เพราะหนูเวลาปัดอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเนื้อสีค่อนข้างเป็นแป้งๆค่ะ
ใช่ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็เนี่ยเห็นได้ชัดเลยจากการปาดไปคือเขาแป้งมาก แล้วมีความแบบแป้งเกาะเกาะกองกองด้วยอะไรเงี้ย
เกาะพี่ด้วย
ใช่ คือนี่นางแอบมีแปรงและมีกระจกให้นิดนึง สีเขาอะก็ตอนอันเนี้ยตอนที่ไปลองเลือกดูอะเราว่ามันมี shimmer ที่แบบเป็นเกล็ดๆ แต่ว่าพอทาออกมาจริงๆเราก็ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น ด้วยความที่เนื้อมันเป็นแป้งอะมันทำให้เรา blend สีได้นิดนึงนะคะ ก็คือแบบปัดไปก็ไม่ได้แบบตูดลิงมาก แต่ว่าต่อการจุ่มแปรงลงไปหนึ่งครั้งอะสีก็ติดขึ้นมาค่อนข้างโอเค โอเคกว่าอันนี้มาก โทนสีอันนี้นะคะก็ที่เขามีให้เลือกเนี่ยมันก็แน่นอนแหละมันก็มีส้มมีชมพูมีแบบโทนธรรมชาติเหมือนกันสำหรับเราใช้แล้วก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าชอบกว่าที่คิดไว้ตอนแรกอ่ะตัวนี้ทายราคากันค่ะ
140ไหมคะ
143 บาทเก่งมาก งั้นเรามาให้คะแนนกันเลยค่ะว่าน้อง Intuit Waterproof ด้วย Single
Waterproof ด้วย
Blush ตัวนี้นะคะ ให้กี่ดาวดี
ค่ะ
1 2 3เฮ้ยเท่ากันเลย มากันที่ตัวสุดท้ายค่ะ packaging น่ารักที่สุดเลยนะคะ อันนี้ก็คือ Candy Blush ของ W7 นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเขาเคยมีตัวป๊อปป๊อปที่โด่งดังคือเขามี palette eyeshadow ที่เป็นสี nude nude เหมือนกับ Naked เลย นี่ เป็นสีแบบกำลังน่ารัก แล้วที่จะบอกคือจริงๆ อันนี้เขามีสีสี แล้วสีอื่นๆที่เป็นสีชมพูเนี่ยแพ็กเกจก็เป็นชมพูด้วย สีส้มแพ็กเกจก็เป็นส้ม ตัวนี้หนูว่ายังไงบ้าง
หนูชอบ packaging อะถ้าเป็นน้องๆพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้มันปิดสนิทกว่าแบบนี้
ใช่ค่ะ เวลาหล่นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจมากถ้าเป็นพวกนี้หล่นอาจจะแบบอารุณว่าแตกหรือเปล่า
ใช่ไหม มีกระจกด้วยไหมเออมีกระจกด้วย
มีค่ะกระจกใหญ่ด้วย ชอบที่ตัวเนี้ยเนื้อสีแน่นค่ะ แต่ตอนปัดก็ต้องระวังนิดนึงอะ
สำหรับใบนะ อันนี้พยายามเลือกสีที่อ่อนที่สุดใน4สีมาแล้ว ซึ่งก็ยังดูสิ ชัดมาก แล้วก็
ใช่ค่ะมันนุ่ม
มันนุ่มแต่มันไม่รู้สึกเป็นแป้งเท่ากับตัว 4U2 สีชัดมาก คือเวลาปัดเนี่ยต้องแบบสมมุติเราเอาแปรงแตะที่อันเนี้ยเราก็ต้องเอามาเคาะออก
เคาะออกก่อน
นิดนึง หรือว่าต้องค่อยๆ เพราะว่าสีมันแบบมันชัดสดมากจริงๆแต่ว่าโทนสีเขาก็น่ารักดี
ค่อนข้างชัดมาก
แล้วก็แพคเกจจิ้งน่ารักมากอ่ะ
น่ารักมาก
เออจริงๆ ดูดีงามขนาดนี้คิดว่าราคาเท่าไหร่คะแบมบู
175ก็ได้ค่ะ
189 บาท มาให้คะแนนกันดีกว่า 1 2 3 เอ๊ให้5เหมือนกั
เท่ากันทุกอันเลย
น <laughs> และนั่นก็คือ UNPACK แกะลองในวันนี้ค่ะ ที่เราทำมาสำหรับเด็กๆ น้องๆ วัยใสนะคะ ที่อาจจะมีเงินจำกัดนิดนึง แต่ก็อยากแบบรักสวยรักงามนะคะ อยากแบบมีสีสันบนใบหน้าบ้างนะคะ ก็หวังว่าน้องๆ ทุกคนนะคะ ก็คงจะชอบใจนะ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณน้องแบมบูด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่มาเสียสละใบหน้าให้เราได้ทาทาลบๆถึง 5 รอบนะคะ อย่าลืมค่ะกลับมาติดตามชม UNPACK แกะลองได้นะคะ ทุกวันที่ 1 แล้วก็ 16 ของทุกๆเดือนนะคะ ที่ช่อง YouTube
ที่บ้าน
Jeban Official ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องลาไปก่อนค่ะ ไปทำตัวเป็นเด็กเดินสยามแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs>
วันนี้สวัสดีค่ะ
Want to hear that you no longer feel good. Romanticize, romanticize, romanticize.